ปัจจุบัน วัฒนธรรมการกินอาหารญี่ปุ่นได้แพร่หลายไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย ซึ่งมีมูลค่าธุรกิจสูงถึง สองหมื่น ล้านบาท มีการเติบโตเฉลี่ย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ประเทศไทยมีร้านอาหารญี่ปุ่นมากกว่า หนึ่งพัน แห่ง มากเป็นอันดับ ห้า ของโลก รองจากสหรัฐอเมริกา จีน เกาหลีใต้ และไต้หวัน คุณโยชิโอะ วาตานุกิ เจ้าของร้านฮานาย่า ร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งแรกในประเทศไทย จะมาให้คำตอบเรื่องนี้กัน
เสน่ห์ของอาหารญี่ปุ่น ผมคิดว่าน่าจะ การมอง แล้วก็กลิ่นรสชาติฟังเสียงแล้วก็บรรยากาศคือแบบ คนรับประทานอาหารก็เหมือนใช้อวัยวะอวัยวะหมดแล้วก็มันได้ ความรู้สึกรสชาติอาหารตรงนี้ด้วย
คุณโยชิโอะยังกล่าวต่ออีกว่า อีกสิ่งที่ทำให้อาหารญี่ปุ่นมีเอกลักษณ์คือ รสอูมามิ รสชาติที่ห้าจากน้ำซุปที่ต้มจากปลาแห้งและสาหร่ายคอมบุ เป็นวัตถุดิบหลักในการปรุงอาหารญี่ปุ่นหลากหลายเมนู และถือเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้การบริโภคอาหารญี่ปุ่นได้รับความนิยม นอกจากด้วยรสจากธรรมชาติแล้ว คุณโยชิโอะมองว่าปัจจัยหลักๆ คืออาหารญี่ปุ่นเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ไขมันต่ำ และมีรสชาติที่ทานง่าย สามารถทานได้ทุกวัน อาหารญี่ปุ่นที่เข้ามานั้น บางเมนูต้องมีการปรับในเรื่องของการเลือกใช้วัตถุดิบให้สามารถหาได้ง่ายในประเทศไทย แทนการนำเข้าทุกอย่าง เพื่อเป็นการช่วยลดต้นทุน ในส่วนของรสชาติ คุณโยชิโอะมองว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก ยกเว้นอาหารประเภทฟิวชั่น
ร้านเป็นแฟรนไชส์สไตล์เป็นแบบร้านแฟรนไชส์ก็มากขึ้น แล้วก็ รู้สึกร้านเวลาร้านแฟรนไชส์แล้วก็ร้านฟิวชั่นอะไรก็อย่างนี้ก็มากขึ้นแต่ว่าฟิวชั่นก็มันก็อยู่ที่วัตถุดิบ เอาเออเอาส่วนที่แบบหลายๆอย่างมาผสมมาสร้างเป็นอาหารบางอย่างวัตถุดิบเข้ากันก็โอเคแต่ว่าบางอย่างอาจจะ วัตถุดิบไม่เข้ากันก็มีด้วยก็อย่างร้านแฟรนไชส์อย่างนี้ก็ คนส่วนใหญ่ก็อาหารศูนย์กลางเขาเอาเหมือนเอามาทำมาเป็นเกือบสำเร็จแล้วก็เหมือนแค่เอามาปรุงที่ไหนที่ร้านอย่างเดียวก็คือดูแบบนี้ก็คืออาจจะไม่มีการใส่ใจในอาหาร
สำหรับร้านอาหารญี่ปุ่นฮานาย่า ตั้งอยู่ในเขตบางรัก เปิดกิจการตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง รวมระยะเวลากว่า เจ็ดสิบห้า ปี โดยมีคุณโยชิโอะเป็นผู้สืบทอดกิจการรุ่นที่สาม ต่อจากรุ่นคุณพ่อ และมีคุณตาเป็นผู้ก่อตั้ง ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ปัจจุบันผู้บริโภคชาวไทยมองว่าการบริโภคอาหารญี่ปุ่นกลายเป็นการบริโภคแบบรูทีน หรือบริโภคในชีวิตประจำวันมากขึ้น จึงทำให้ร้านอาหารญี่ปุ่นมีแนวโน้มที่จะขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง